ครับ
สวัสดีครับผมลูกบอลซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
วันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ก็มาสอบเป็นไงครั้งแรก
เกินปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งนะ เราซ้อมอยู่ที่
ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
เก็บตัวรวมๆมากี่วัน
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
นะก็ว่ามุซ้อมมีใครบ้างอยู่นี่เป็นเดือนเลย
มีพี่พงศิริแล้วก็พรพิทักษ์ครับ
ครับ แล้วก็พวกในค่ายเนาะ
ครับ
วันนี้เราต้องเจอใครครับ
พลายพยัคฆ์ครับ
เคยเจอเขาไหม
อย่างแล้ว
ได้ดูเนื้อตัวรูปร่างแล้วเป็นไง
อ๋อสูงใหญ่ครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอยาวแบบนี้
ก็ไปเรื่อยๆครับ
อ่ะก็ฝีมือเราเนาะล่าสุดชกที่ไหนมาครับ
ครับ ชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
เสมอครับ
เสมอใครมา
ปานเทพครับ
ปานเทพนะเออวันนี้ก็เจอใหญ่
ใช่ครับ
หนักใจไหมตรงนี้เอ้ยแล้วเราทำไมถึงไม่หนักใจอ่ะ
ไม่ครับ ก็ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
เออใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้วอย่างนี้ไม่กลัว
ครับ ครับ
อายุใหญ่แล้วครับ
ยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
ไปปล่อยกิโล
หกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็ร้อยกว่าแล้วครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมนะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับไป
สวัสดีครับผมปลายพยัคฆ์สสมหมายครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบห้าครับ
มาสอบเกินไป
ปอนจุดสามครับ
อ่า เราซ้อมอยู่ที่เก็บตัวได้กี่วันไฟต์นี้
เพชรสี่หมื่นครับ ก็เดือนเดือนกว่าครับ
เออวันนี้เราต้องเจอใครครับ
เจอกับลูกครับ
เคยเจอเขาไหมลูกขวัญเนี่ย
ก็ยังไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาแล้วเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ ก็มีหมัดมีแข้งครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
เข่าเราเนาะล่าสุดชกที่ไหนมา
ครับ ชกที่นี่แหละครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะศักดิ์เล็กครับ
ชนะศักดิ์เล็กมาเจอฝีมืองี้
ครับ
เดินอย่างเดียว
ครับ
เออคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ก็ได้ครับ ก็สามโลได้ครับ
ก็ปกติเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุยี่สิบครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ไปปล่อยกี่กิโล
พอไปห้าสิบเก้าครึ่งหกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยแปดสิบสามครับ
เราชกมวยรวมๆทั้งหมดประมาณ
แปดสิบครั้งได้ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวใต้เป็นกำลังใจผมด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ